อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 270 เมื่อเจินเมี่ยวรู้สึกตัวอีกที ฟ้าก็สางแล้ว นางกินโจ๊กที่เคี่ยวกับพุทราแดงจนหอมกรุ่นหมดไปหนึ่งชาม แล้วใส่เสื้อคลุมกันหิมะไปหาเซียวอู่ซัง ระหว่างทางนั้นมีทหารยิ้มทักทายนางไม่น้อย ส่วนใหญ่มักเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ มีบาดแผลใหญ่ตามร่างกาย จึงถูกส่งมารักษาตัวที่เป่ยปิง เจินเมี่ยวยิ้มจนรู้สึกว่าปากชาไปหมดแล้ว ในใจก็เอ่ยว่าทหารที่แดนเหนือช่างเป็นกันเองนัก นางเพิ่งมาถึงเมื่อวานเท่านั้น พวกเขากลับรู้ฐานะของนางกันหมดแล้วหรือ นางรู้สึกว่ามีบางอย่างที่แปลกๆอยู่ แต่ไม่ทราบว่าคือที่ใด ในที่สุดเมื่อเดินใกล้จะถึงประตูใหญ่ ทหารที่ขามีบาดแผลเปื่อยเน่าอยู่สักหน่อยผู้หนึ่ง จึงรวบรวมความกล้าเดินเข้ามาหา แล้วเอ่ยถามอย่างเกรงๆ เมื่อเห็นสีหน้าอันเงียบสงบ แต่แววตาแฝงด้วยความระมัดระวังอยู่ในที ท่านเป็นฮูหยินของแม่ทัพหลัวหรือขอรับ เจินเมี่ยวอึ้งไปแล้วพยักหน้า ใช่ แววตาของทหารผู้นั้นเปล่งประกายออกมาทันที แล้วเอ่ยถามอย่างตื่นเต้นว่า เป็นฮูหยินที่เขียนบทกวีความว่า เมื่อเกศาข้ายาวถึงเอว แม่ทัพกลับมาได้หรือไม่ ใช่หรือไม่ขอรับ เจินเมี่ยวกระตุกมุมปากตนขึ้นเล็กน้อย แล้วพยักหน้าอีกครา ข้าคิดว่าแม่ทัพหลัวคงมีฮูหยินเพียงคนเดียวเท่านั้น หากกล้ามีคนอื่น นางจะตัดขาท่อนที่สามของเขาเสีย หลังจากนั้นจึงคิดขึ้นมาได้ถึงกวีบทนั้น คนที่นี่คงรู้กันไปทั่วแล้วกระมัง ใช่แล้ว หากมิเป็นเช่นนี้ แล้วมันจะลือไปจนถึงเมืองหลวงได้อย่างไร เจินเมี่ยวพลันรู้สึกหน้ามืดขึ้นมาทันที วันเวลาของการแสร้งเป็นสตรีผู้เชี่ยวชาญบทกวีเช่นนี้ นางควรทำตัวอย่างไร ทหารผู้นั้นกลืนน้ำลายตน แล้วถูมือไปมา พลางเอ่ยว่า ฮูหยิน ท่านมาครานี้นำเนื้อวัวแห้งมาด้วยหรือไม่ขอรับ ชิงใต้ที่ติดตามอยู่ด้านหลังเจินเมี่ยวถึงกับใบหน้ากระตุก อย่างน้อยนักจะพบเห็น เจินเมี่ยวพลันโล่งอกขึ้นมา ขอเพียงมิใช่การนัดรวมตัวเพื่อต่อบทกลอันใดเทือกนั้น เรื่องอื่นมิใช่ปัญหาเลย นำมาด้วยจำนวนหนึ่ง กลับไปจะให้สาวใช้แบ่งมาให้ วาจายังมิทันกล่าวจบ คนทั้งหลายที่แสร้งเป็นเดินผ่านไปมา ก็เข้ามารุมล้อมเจินเมี่ยวทันที ออกไปให้หมด เซียวอู่ซังที่ไม่ทราบมาตั้งแต่เมื่อใด เอ่ยไล่คนทั้งหลายออกไป จาหมิงเซียนจูข้ากำลังจะไปหาท่านพอดี เจ้าพวกเหม็นโฉนั่นคงมิได้ทำให้ท่านตกใจกระมัง ความจริงพวกเขาไม่มีเจตนาร้ายอันใดหรอก แต่เพราะเนื้อวัวแห้งที่ท่านส่งมาอยู่หลายครานั้นอร่อยยิ่ง หลังจากที่พวกเขาได้กินก็เอาแต่เฝ้าคะนึงหา เพราะเหตุนี้แม่ทัพหลัวถึงได้ชกต่อยเอาอยู่หลายที ชกต่อยหรือ เจินเมี่ยวมองข้ามประโยคสุดท้ายนั้นไป แล้วเอ่ยถามว่า เซียวซื่อจือ ไม่ทราบจิ่นหมิงจะมาเมื่อใดหรือ เซียวอู่ซังยกเชือกในมือขึ้นให้นางดู ข้ากำลังจะมาบอกท่านว่าเมืองเฮยมู่เกิดสงครามขึ้นแล้ว แม่ทัพหลัวนำคนออกล่าศัตรูไป ข้าจึงต้องรีบกลับแล้ว เกรงว่าช่วงระยะเวลาหลายวันนี้คงกลับมามิได้ แต่จาหมิงเซียนจู่วางใจเถิด แม่ทัพหลัวเป็นเทพแห่งสงคราม ไม่มีทางเกิดเรื่องขึ้นแน่ ท่านพักอยู่ที่นี่ทำใจให้สบาย หากเขาเสร็จภารกิจแล้วต้องรีบกลับมาหาท่านอย่างแน่นอน เจินเมี่ยวรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็ทราบดีว่ามีสงครามเช่นนี้ย่อมเป็นเรื่องที่มิอาจทำอันใดได้ จึงเพียงเอ่ยรับคำเบาๆ เช่นนั้นเซียวซื่อจือระวังตัวด้วย ขอให้ปลอดภัยกลับมา เซียวอู่ซังยกมือขึ้นประกบกัน เป็นการแสดงความเคารพต่อนาง ขอให้เป็นดั่งคำอวยพรของเซียนจู่ด้วยเถิด เขากระโดดขึ้นม้าแล้วควบออกไปทันที วันเวลาแห่งการรอคอยของเจินเมี่ยวนั้นเชื่องช้าและยาวนานกว่าที่คิดไว้มาก พริบตาก็ผ่านไปครึ่งเดือนแล้ว แม้ด้านนอกจะหนาวจนต้องยกเท้าขึ้นกระทืบ แต่น้ำแข็งและหิมะก็ค่อยๆละลายไปมากแล้ว ทว่ากลับยังมิเห็นหลัวเทียนเฉิงเลย ยามนี้เองก็มีทหารบาดเจ็บกลุ่มหนึ่งถูกส่งตัวมาที่เมืองเป่ยปิง ชิงใต้ออกไปสอบถามมาหน่อยเถิดว่าสงครามที่เมืองเฮยมู่เป็นเช่นใดบ้างแล้ว ชิงใต้พยักหน้ารับแล้วเดินออกไปประมาณครึ่งชั่วยามก็กลับมา บ่าวสอบถามมาแล้วเจ้าค่ะ ซื่อจือมิได้รับบาดเจ็บ ยังคงนำทัพออกรบอยู่เนืองๆภารกิจมากมายยิ่ง ไม่ได้รับบาดเจ็บก็ดีแล้ว เวลานี้เองเจินเมี่ยวก็พลันเกิดความคิดอยากจะไปเมืองเฮยมู่ แต่นางก็รู้ดีว่ายามนี้ที่นั่นสงครามกำลังระอุ หากนางไปไม่แน่ว่าเขาอาจจะเสียสมาธิได้ จึงได้แต่รออยู่เช่นนี้ ต้าไหนในกลุ่มทหารที่ได้รับบาดเจ็บมีทหารหญิงด้วยเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ครุ่นคิดครู่หนึ่งจึงลุกขึ้นเอ่ย เตรียมพวกยาบำรุงโลหิตหน่อยเถิด แล้วตามข้าไปเยี่ยมพวกนางด้วย นางมาในฐานะตัวแทนของหวงโฮ่ เมื่อมีทหารหญิง นางก็ควรต้องไปพูดคุย ปลอบโยน และทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ หา ที่เมืองเฮยมู่ยังมีทหารหญิงอยู่อีกหรือ เจินเมี่ยวเดินไปพลางเอ่ยถามไป ชิงใต้เอ่ยว่า บ่าวได้ยินมาว่ามีรองแม่ทัพสกุลเหยาผู้หนึ่ง บุตรสาวของเขามิชอบปักเย็บ แต่ชอบฝึกยุทธมาตั้งแต่เยาว์วัย ฝีมือการต่อสู้สูงส่งยิ่ง ตอนที่ลี่อ๋องก่อกบฏ คุณหนูเหยาเป็นผู้นำทหารหญิงกลุ่มหนึ่งออกไปรบเจ้าค่ะ คุณหนูเหยาผู้นี้ช่างเป็นสตรีที่น่าอัศจรรย์ผู้หนึ่งเลยทีเดียว เจินเมี่ยวฟังแล้วก็รู้สึกนับถือยิ่ง ระยะเวลาที่ผ่านมานี้ นางเคยลองที่จะผูกสัมพันธ์กับสตรีที่อยู่ข้างเคียงตน แต่อาจเพราะการเป็นตัวแทนของหวงโฮ่วก็เป็นได้ที่ทำให้พวกนางยังคงมีท่าทีนบน้อมต่อตน ทั้งระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ก็ยังไม่นาน เมื่ออยู่ต่อหน้านางจึงสงบเสงี่ยมยิ่ง กระทั่งยามนี้ก็ยังพูดคุยกันเพียงไม่กี่คน เมื่อได้ยินว่ามีบุคคลเช่นนี้อยู่ ก็อยากจะพบสักครั้งขึ้นมา เมื่อไปถึงสถานที่รักษาตัวของทหารหญิง จึงพบว่ามีทั้งหมดเพียง3คน ช่างเป็นเรื่องน่ายินดีนัก ที่ผู้บาดเจ็บมีน้อยยิ่ง เจินเมี่ยวเอ่ยปลอบประโลมอยู่ครู่หนึ่ง จึงวางยาบำรุงลง แล้วเอ่ยถามหนึ่งในนั้นด้วยรอยยิ้มว่า เจ้าเป็นองครักษ์คนสนิทของคุณหนูเหยา เช่นนั้นเล่าให้ข้าฟังหน่อยได้หรือไม่ ว่าคุณหนูเหยาเป็นคนเช่นไร แล้วมีเรื่องราวน่าอัศจรรย์ใดบ้าง ครั้นเอ่ยวาจานี้ออกไป บรรยากาศที่นับว่ากำลังดีนั้นพลันเปลี่ยนไปทันที ทหารหญิงทั้งสามกลับมีท่าทีระแวดระวัง ป้องกันตัว คล้ายเม่นที่พร้อมพุ่งเข้าใส่ศัตรูกระนั้น องครักษ์คนสนิทผู้นั้นทนไม่ได้อย่างที่สุด จึงเอ่ยว่า แม่ทัพเหยาของพวกเราย่อมต้องร้ายกาจยิ่งอย่างแน่นอน และมีเพียงสตรีเช่นนางเท่านั้นที่เหมาะสมกับวีรบุรุษผู้กล้าในยามนี้ เจินเมี่ยวพลันรู้สึกประหลาดใจขึ้นมาในบัดดล นางไม่รู้ว่าท่าทีอันเป็นปรปักษ์อยู่ในทีของทหารหญิงทั้งสามนี้มาจากที่ใดกัน เซียนจู่คิดว่าข้าพูดถูกหรือไม่ องครักษ์คนสนิทของคุณหนูเหยาเอ่ยด้วยแววตาท้าทายอยู่ในที เจินเมี่ยวได้แต่เงียบ นางนับว่าดูออกแล้ว แม่นางผู้นี้เป็นคนที่หลงไหลชมชอบคุณหนูเหยาอย่างยิ่งกระมัง แต่คนผู้นี้ยอมที่จะชมชอบคุณหนูเหยาอย่างไม่ลืมหูลืมตา แล้วเหตุใดนางต้องคอยตามด้วยเล่า ตั้งแต่นางติดตามสามีผู้มักเกิดวิปริตขึ้นมาอยู่ร่ำไป ทำให้ฝีปากของนางแก่กล้าขึ้น แต่เมื่อคิดครู่หนึ่งจึงเลือกที่จะอดกลั้นไว้ดีกว่า มิใช่อันใด แค่เพราะองครักษ์ผู้นี้ยอมเข้าสู่สนามรบเพื่อปกป้องบ้านเมือง นางก็มิควรใจแคบเกินไป เจินเมี่ยวจึงเอ่ยคอยตามองครักษ์หญิงว่า เจ้าพูดมีเหตุผลยิ่ง โดยมากแล้วสตรีกล้าหาญมักตามบุรุษหาญกล้าด้วยกันทั้งสิ้น หากเลือกบุรุษที่ไม่มีแรงแม้แต่จะจับไก่ยามทะเลาะกันขึ้นมาแล้วเผลอทำร้ายจนฝ่ายชายพิการจะทำฉันใดเล่า องครักษ์หญิงไม่คิดว่าเจินเมี่ยวจะพูดง่ายเพียงนี้ จึงได้แต่อึ้งแล้วเผยรอยยิ้มเบิกบานออกมา คิดไม่ถึงว่าเซียนจู่จะเป็นคนเข้าใจหลักเหตุผลเช่นนี้ เจินเมี่ยวลอบกระตุกมุมปากตน แม่นางผู้นี้อารมณ์จะไปอารมณ์จะมารวดเร็วยิ่ง นางมึนงงไปหมดแล้ว พวกเจ้าพักผ่อนให้มากๆ อีก2-3 วันข้าจะมาเยี่ยมใหม่ เจินเมี่ยวลุกขึ้นบอกลา ครั้งนี้ทหารหญิงทั้งสามจึงนับว่ามีมารยาทอยู่บ้าง พวกนางจึงพร้อมใจกันเอ่ยลาเจินเมี่ยว เจินเมี่ยวพาชิงใต้ออกไป แต่พลันนึกขึ้นได้ว่าลืมถามเรื่องของซื่อจือ เพราะกำลังโมโหองครักษ์หญิงผู้นั้น แต่ด้วยฐานะของนาง การจะไปถามเรื่องเหล่านี้กับทหารทั่วไปนั้นมิใคร่ดีเท่าใด มิสู้ถามทหารหญิง ด้วยเหตุนี้นางจึงเดินย้อนกลับมา ขณะกำลังจะเดินข้ามประตูไป ก็ได้ยินเสียงสนทนาดังขึ้น ข้าคิดว่าสตรีสูงศักดิ์ที่มาจากเมืองหลวงจะเอาแต่ใจ คิดไม่ถึงว่าเซียนจู่ผู้นี้จะใจดียิ่ง ผู้อื่นเป็นตัวแทนของหวงโฮ่วย่อมมิอาจแสดงอำนาจบาตรใหญ่กับเราได้กระมัง แต่พี่หยวนหยวนท่านช่างใจกล้านัก ถึงกับกล้าพูดเช่นนั้นกับเซียนจู เสียงขององครักษ์หญิงผู้นั้นลอยมา ข้าได้ยินนางเอ่ยถามถึงแม่ทัพของเรา ข้าก็ทนไม่ได้แล้ว ข้าจะบอกไว้เลยว่าสตรีสูงศักดิ์เหล่านี้เจ้าเล่ห์นัก เซียนจู่ผู้นั้นต้องได้ยินเรื่องของแม่ทัพเรากับแม่ทัพหลัวมาเป็นแน่ จึงเจตนาถามเช่นนี้ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ฮึ ข้าไหนเลยจะยอมให้นางสมหวัง เจินเมี่ยวที่ยืนอยู่หน้าประตูพลันหุบยิ้มทันที เรื่องของแม่ทัพนางกับแม่ทัพหลัวงั้นหรือ คุณหนูเหยากับซื่อจือของนางจะมีเรื่องอันใดกันได้ ฮึ บังเอิญได้ยินคนพูดคุยกันถึงข่าวที่น่าโมโหเช่นนี้ จะให้นางสงบใจฟังต่อไปได้อย่างไร เจินเมี่ยวดึงผ้าเช็ดหน้าในมือตนไปมา ส่วนหูก็ยังคงฟังต่อไป องครักษ์หญิงยิ้มอย่างภาคภูมิใจ แต่เซียนจู่ผู้นั้นก็นับว่าเป็นผู้เข้าใจเหตุผล ถึงได้รู้ว่าแม่ทัพของเราเหมาะสมกับแม่ทัพหลัวมากที่สุด เจินเมี่ยวยกมือขึ้นทาบหน้าอก อย่างเริ่มอดรนทนไม่ไหว ซื่อจือของนางเป็นวีรบุรุษผู้เก่งกาจ นางมีหรือจะไม่ทราบ สมควรตาย ปกติแล้วหากเป็นวีรบุรุษผู้เก่งกาจก็ควรจะขี่ม้าขาวทะยานขึ้นฟ้า สวมเสื้อผ้างดงามกับเรือนตน เพื่ออวดโอ่ต่อภรรยามิใช่หรือ เมื่อใดกันที่นิยมแต่งสหายร่วมรบกับเรือน พี่หยวน ท่านอย่าพูดจะดีกว่า แม่ทัพเราเคยเตือนแล้วว่าไม่อนุญาตให้เราก้าวก่ายเรื่องของนาง องครักษ์หญิงจึงเอ่ยเสียงอ่อนลงว่า ข้าเป็นห่วงแม่ทัพของเรามิได้หรือ เจินเมี่ยวหน้าดำคล้ำขึ้นมาทันที นางหมุนกายจากไป เมื่อถึงห้องตนก็ฉีกถึงผ้าเช็ดหน้าจนขาดเปื่อย ไปเสาลอบถามชิงใต้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วจึงหันมาปลอบเจินเมี่ยวว่า ต้าไหนในทำใจให้สบายเถิด ซื่อจือมิใช่คนเช่นนั้นหรอกเจ้าค่ะ ไปเสา ชิงใต้ พวกเจ้าออกไปสอบถามเรื่องของคุณหนูเหยามาที ข้าอยากจะถามให้แน่ชัด ว่านางกับซื่อจือจะมีเรื่องอันใดกันได้ ไปเสากับชิงใต้มองหน้ากัน แล้วออกจากห้องไป เจินเมี่ยวถอดรองเท้า แล้วนั่งลงบนเตียงข้าง นางล้วงเอาเนื้อวัวแห้งจากถุงเก็บของขึ้นมากัดกินโดยแรง เนื้อวัวแห้งที่อร่อยเช่นนี้ เจ้าคนหน้าเหม็นโฉยังกล้าล่อพมรเรียกผีเสื้อ นางจะเอาไปให้ผู้อื่นให้หมด แล้วเหลือไว้เพียงชิ้นเดียว เพื่อเอาไว้กินต่อหน้าเขา ไม่นานไปเสาก็กลับมา เจินเมี่ยวลุกขึ้นนั่งตัวตรง ต้าไหนใน บ่าวไปสอบถามสตรีสองคนมา หนึ่งในนั้นบอกว่าไม่ทราบ อีกคนหนึ่งหลังบ่าวให้กำไลทองแก่นาง นางก็บอกว่า มีอันใดก็พูดมา นางบอกว่าคุณหนูเหยาทั้งฉลาดและกล้าหาญทำให้เหล่าทหารรักเคารพยิ่ง หลังจากที่ซื่อจือมาถึง ทั้งสองได้เคยร่วมรบขับไล่ศัตรูไป เมื่อเวลาผ่านไปก็ต่างลือว่านางกับซื่อจือ เป็นคู่ที่สวรรค์สรรสร้างเจ้าค่ะ เอ่ยถึงตรงนี้ ไปเสาก็รีบพูดขึ้นว่า แต่หลังจากที่บทกวีนั้นของท่านได้แพร่ออกไป ก็มีคนไม่น้อย คิดว่าท่านเหมาะสมกับซื่อจือที่สุดเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวหน้าดำคล้ำอย่างที่สุด นางกัดฟันเอ่ยว่า นี่มิใช่เรื่องสำคัญเลย เมื่อนางสงบสติอารมณ์ได้แล้ว จึงเอ่ยว่า ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าเมื่อคราแรกเริ่ม ซื่อจือมิได้บอกหรอกหรือ ว่าตนยังมีภรรยาที่งดงามดุจหยกบุปผาอยู่ผู้หนึ่ง ไปเสามีสีหน้าปั้นยากขึ้นมา ความจริงสตรีผู้นั้นก็มิเคยเห็นด้วยตาตน ล้วนเกิดจากความคิดของทหารพวกนั้นทั้งสิ้น มันจึงเล่าลือต่อกันมา บ่าวคิดว่าท่านมิจำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจเลยเจ้าค่ะ เวลานี้ชิงใต้ก็กลับมาพอดี เมื่อเจินเมี่ยวถามเรื่องที่นางสอบถามมาได้ ก็ไม่แตกต่างจากไปเสานัก นางเม้มริมฝีปากแล้วยืนขึ้น ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะไปเมืองเฮยมู่ ไปเสาผุดลุกขึ้นมา ต้าไหนใน เมืองเฮยมู่ยังไม่สงบ ท่านมิอาจเสี่ยงอันตรายไปตอนนี้นะเจ้าคะ ชิงใต้กับคุกเข่าลงเสียงดัง ต้าไหนใน ขอท่านโปรดคิดให้รอบคอบอีกครั้งด้วยเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวหันไปมองคนทั้งสองแล้วแค่นยิ้ม พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องเตือนแล้ว เรื่องนี้ข้าตัดสินใจแล้ว ต้าไหนใน เจินเมี่ยวโบกมือไปมา เมืองเฮยมู่ถูกยึดคืนมาแล้ว ที่บอกว่ายังมิค่อยสงบนั้น ความจริงก็แค่เขตที่ติดกับชิงเป่ยเท่านั้น ส่วนในตัวเมืองจะมีอันตรายสักเท่าใดกันเชียว ซื่อจือเป็นวีรบุรุษ ผู้กล้าหาญมิใช่หรือ หากแม้แต่ภรรยาตนเขายังคุ้มครองไม่ได้ เช่นนั้นไปเป็นหมีหมาไม่ดีกว่าหรือ ไปเสาไม่กล้าพูดแล้ว ต้าไหนในถึงกับพูดว่าซื่อจือเป็นหมีหมาต่อหน้าพวกนางแล้ว เห็นชัดว่าโมโหไม่น้อย ชิงใต้กับยังคงคุกเข่าเช่นนั้นต่อไป เจินเมี่ยวมองนางแล้วอยากยกมุมปากขึ้น ชิงใต้ เจ้าต้องทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งก่อน เจ้ามาเพื่อปกป้องข้า หากจะปกป้องข้าด้วยการขังไว้ในกรงทองมิให้โดนลมฝน เช่นนั้นข้าคงมิต้องใช้เจ้าแล้ว ที่จวนมีแค่จิ่นเหยียนก็เพียงพอแล้ว ชิงใต้สั่นสะท้านขึ้นมาคราหนึ่ง ผ่านไปนานจึงโขกศีรษะลงบนพื้นแล้วยืนขึ้น ต้าไหนในสั่งสอนได้ถูกต้องแล้ว เป็นบ่าวเองที่ผิดไปเจ้าค่ะ คล้ายว่ารองหัวหน้าฉือจะกลับมาแล้วเมื่อวานนี้ ไปเสา เจ้าไปเชิญเขามาที่นี่ที เจ้าค่ะ ไม่นานรองหัวหน้าฉือก็เข้ามา เขาเหลือบมองไปที่โต๊ะอาหารตามสัญชาตญาณทันที เวลานี้ควรกินข้าวแล้วกระมัง เฮ้อ ไม่รู้ว่าเซียนจู่เตรียมของอร่อยอันใดไว้ หลังจากมาถึงที่นี่ก็มิได้กินฝีมือนางอีก เขาเริ่มเฝ้ารอถึงการไปส่งเซียนจู่กลับเมืองหลวงเสียแล้ว ทำอย่างไรดี รองหัวหน้าฉือ มีเรื่องนึงอยากรบกวนท่าน เชิญเซียนจู่สั่งมาได้เลยขอรับ เจินเมี่ยวขมวดคิ้วมุ่น หน้าตาดูอมทุกข์ยิ่ง ข้ากลัวว่าพูดไปแล้วจะทำให้รองหัวหน้าฉือลำบากใจ เพราะมันออกจะรบกวนท่านมากอยู่เช่นกัน เซียนจู่เชิญพูดมาเถิด หากข้าสามารถทำได้ แม้บุกน้ำลุยไฟก็จะไม่เกี่ยงเลยขอรับ รองหัวหน้าฉือตบที่หน้าอกตนพางเอ่ย เจินเมี่ยวลอบพยักหน้า รองหัวหน้าฉือช่างเป็นคนดีจริงๆ ไม่เสียทีที่นางทำอาหารให้เขากินอยู่เป็นนาน รองหัวหน้าฉือได้โปรดพาพวกเราไปที่เมืองเฮยมู่ที หา รองหัวหน้าฉือคายมิอาจยืนได้มั่นกระนั้น เจินเมี่ยวเหลือบมองไปเสาคราหนึ่ง รองหัวหน้าฉือ เซียนจู่ของเราอยากขอให้ท่านนำทางพวกเราไปที่เมืองเฮยมู่สักหน่อยเท่านั้น อ้อ ได้ รองหัวหน้าฉือต้องรีบกัดลิ้นตนเองไว้ แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า ไม่ได้ เขามองเจินเมี่ยวอย่างไม่รู้จะทำฉันใด พางเอ่ยในใจว่าจาหมิงเซียนจู่ช่างเจ้าเล่ห์นัก ถึงกับใช้แผนหญิงงามกับเขา เคราะห์ดีที่เขามีปณิธานอันแข็งแกร่งดุจเหล็ก ไม่ได้จริงๆงั้นหรือ เจินเมี่ยวเคร่งขรึมขึ้นมาทันที รองหัวหน้าฉือเห็นเจินเมี่ยวมีท่าทีแน่วแน่ก็แทบจะร้องไห้ออกมา
เซียนจูไม่ได้จริงๆขอรับเมืองเฮยมู่ยังมิสงบเกรงว่าระหว่างทางจะพบกับอันตรายหากข้าพาท่านไปท่านแม่ทัพเซียวคงได้ถลกหนังข้าแน่
ต้องขออภัยด้วยทำให้รองหัวหน้าฉือต้องลำบากใจแล้ว เมื่อเจินเมี่ยวหลุบตาต่ำลงขนตางอนยาวจึงกระเพื่อมไหวคล้ายจะเอาความทุกข์ตรมเก็บซ่อนไว้ในเบื้องลึกในตานั้น รองหัวหน้าฉือพลันใจสั่นขึ้นมาเขาย่อมไม่กล้าคิดอันใดกับเซียนจู่แน่แต่ยามนี้เขากลับอยากจะรับปากเหลือเกินทำอย่างไรดีเจินเมี่ยวเหลือบสายตาขึ้นคล้ายความอ่อนแอเมื่อครู่ไม่เคยมีมาก่อนนางเชิดคางขึ้นเล็กน้อย
ไปเสาชิงใต้ไปเก็บของพวกเราควรไปได้แล้ว เซียนจูท่านจะไปที่ใดขอรับ
แน่นอนว่าต้องไปเมืองเฮยมู่ในเมื่อรองหัวหน้าฉือมิยินยอมนำทางเราคิดว่าถามทางไปก็น่าจะถึงเช่นกัน
เซียนจูไม่ได้จริงๆขอรับหากท่านเป็นอันใดไปแม้แต่เพียงน้อยนิดข้าน้อยต้องตายนับพันครั้งก็ไม่สาสม
ดังนั้นจึงไม่รบกวนรองหัวหน้าฉือแล้วเช่นนี้หากเกิดเรื่องใดขึ้นก็จะได้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรองหัวหน้าฉือแม้เพียงน้อยนิด
มิใช่เช่นนั้นข้ามิได้กลัวตาย
รองหัวหน้าฉือไม่รู้จะเอ่ยอย่างไรเหตุใดบทสนทนาถึงได้วนไปวนมาเช่นนี้ได้ รองหัวหน้าฉือเจินเมี่ยวเอ่ยเสียงเรียบ อย่างไร ข้าก็ต้องไปเมืองเฮยมู่ให้ได้ รองหัวหน้าฉือมองสีหน้าอันสงบนิ่งของเจินเมี่ยวแล้วสุดท้ายจึงกัดฟันเอ่ยว่า
ได้ ข้าจะไปส่งท่านเอง
หากเกิดเรื่องอันใดขึ้นจริงเขาจะยอมเอาชีวิตเข้าปกป้องเพื่อเป็นการชดใช้ความผิดแล้วกัน หลังจากที่ตัดสินใจแล้วเขากลับมีท่าทีสงบนิ่งยิ่ง
เช่นนั้นข้าน้อยไปเตรียมรถม้าก่อนขอรับ
ไม่จำเป็นเลยขี่ม้าไปก็ได้ เมื่อเห็นรองหัวหน้าฉือมีท่าทีลังเลเจินเมี่ยวจึงยิ้มออกมาในที่สุด วางใจเถิดฝีมือการขี่ม้าของข้ามิได้ย่ำแย่ปานนั้นเพื่อหลบเลี่ยงความสนใจของผู้คนเจินเมี่ยวและสาวใช้ทั้งสองจึงแต่งกายเป็นชายคนทั้งสี่เดินทางออกไปจากเมืองเป่ยปิงอย่างเงียบๆตลอดเส้นทางม้ามิเคยหยุดวิ่งเลยกระทั่งไปถึงเมืองเฮยมู่ก็เข้าสู่ราตรีอันดึกสงัดแล้วประตูเมืองปิดสนิทแน่นมีเพียงแสงไฟริบหรี่รองหัวหน้าเฉิงมองเจินเมี่ยวและสาวใช้ทั้งสองด้วยสายตานับถือเขาควบม้าเข้าไปเคาะประตู
ผู้ใด
เสียงเอ่ยถามอย่างระแวดระวังภัยดังออกมาจากด้านใน อันดับแรกต้องเอ่ยตอบรับด้วยรหัสลับ และตามด้วยยื่นป้ายคำสั่ง ประตูเมืองจึงเปิดออกให้พวกเขาเข้าไปทีละคน
เซียนจู ที่นี่คือสถานที่พักของแม่ทัพหลัว 2 วันก่อนเขาเดินทางออกจากเมืองไปแล้ว ไม่ทราบว่ากลับมาแล้วหรือไม่
ยามออกรบ สถานที่พำนักย่อมไม่ต้องมีสาวใช้บ่าวไพร่คอยปรนนิบัติ ทหารสนิททั้งหลายก็มักจะติดตามหลัวเทียนเฉิงไปเสมอ ทุกคราที่ออกไปจะทิ้งไว้เพียงทหารชราผู้หนึ่งคอยเฝ้าประตู เคาะประตูดูเถิด ชิงใต้เดินเข้าไปเคาะประตู ผ่านไปครู่ใหญ่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใด เจินเมี่ยวจึงมองรองหัวหน้าฉือ
ปกติยามพวกเจ้ามีเรื่องด่วน จะเข้าไปพบแม่ทัพหลัวด้วยวิธีใดหรือ
รองหัวหน้าฉือลูบจมูกไปมา
พวกเราล้วนกระโดดข้ามกำแพงเข้าไปเลย เพราะทหารชราผู้นั้นได้รับบาดเจ็บที่หู หูจึงค่อนข้างตึง
เจินเมี่ยวไร้วาจาจะเอ่ย คนทั้งสี่จึงปีนกำแพงเข้าไปทีละคน ลานกลางเรือนมืดสนิท เจินเมี่ยวเดินไปข้างหน้าสองก้าว พลันรู้สึกว่าเท้าเหยียบเข้ากับบางอย่าง ตามด้วยตาข่ายใหญ่ที่ร่วงตกลงมา ภายในเรือนพลันสว่างขึ้นมาทันใด หลัวเทียนเฉิงยืนอยู่ที่ลานกลางเรือน พลางเอ่ยในใจว่า ก่อนหน้านี้ได้รับรายงานลับว่าลี่อ๋องส่งคนมาลอบสังหารเขา เมื่อเขาทำทีคลายการป้องกันลง คนก็เข้ามาติดกับอย่างที่คิดเสียด้วย เขาจึงหันไปมองด้วยสีหน้าเฉยชา ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ